สำหรับในหัวข้อเทคนิคการสอนขั้นพื้นฐานนี้จะแบ่งออกด้วยกันเป็น ห้า หัวข้อย่อย เริ่มด้วยเทคนิคการตั้งคำถามหรือ questioning และต่อด้วยเทคนิคการที่ให้ผู้เรียนสามารถสะท้อนการเรียนรู้ของตนเองออกมาได้ หรือว่า reflection และในส่วนที่ สาม ค่ะ เป็นส่วนที่ให้ผู้สอนเองสามารถที่จะให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนได้ หรือที่เรียกว่า feedback และในสองส่วนสุดท้ายค่ะ จะเป็นหัวข้อเกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนขนาดใหญ่ และการจัดการเรียนการสอนในห้องปฏิบัติการค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ท่านสามารถบริหารจัดการเวลาในการศึกษาได้ตามอัธยาศัยนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น นอกจากนี้ในเนื้อหายังมีส่วนที่ท่านสามารถที่จะได้เช็คความเข้าใจของตัวเองเป็นระยะระยะด้วยนะคะ ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในหัวข้อเทคนิคการสอนขั้นพื้นฐานนี้จะสามารถช่วยให้อาจารย์ผู้สอนทุกท่าน สามารถที่จะใช้เทคนิควิธีการต่างๆ ในการที่จะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ